สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการฌ็อง เซลิเซ่ ศรีสมานนะครับผมคอนโดนี้จะอยู่ใกล้กับอ่าโรบินสันศรีสมานหรือว่าใกล้กับตัวโรงพักสถานีปากเกร็ดนั่นเองครับผมห้องนี้จะอยู่อาคาร A ชั้นสองนะครับอาคาร A เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับวงเวียนเซเว่นเลยเป็นห้อง type studio นะครับผมห้องเนี่ยเพิ่งจะทำวอลเปเปอร์ใหม่มาแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ในห้องเนี่ยเป็น built-in ทั้งห้องเลยสวยมากๆครับอ่าภายในห้องนะครับเข้ามาเนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยเราจะเจอกับโซนห้องน้ำโซนห้องน้ำเนี่ยสุขภัณฑ์ในห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นไซส์มาตรฐานเลยทำค่อนข้างดีมากๆแล้วก็มีแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับ อ่า ถัดมานะครับผมทางฝั่งขวามือเนี่ยจะ built-in ชั้น วางรองเท้าตู้เก็บของนะครับผมเนี่ยแล้วก็สามารถทำเป็นชั้นวางของเล็กๆตรงนี้ด้วยครับแล้วก็ built-in ยาวเข้าไปจนถึงเนี่ยโซนนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวีแล้วก็มีชั้นวางของเยอะมากๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับที่เป็นลักษณะ built-in ด้วยท้ายเตียงก็จะมีเป็นทั้งโต๊ะทำงานเป็นทั้งโต๊ะเครื่องแป้งนะครับพร้อมกับ built-in ชั้นวางของด้านบนทั้งหมดเลยเรียกว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มมากๆครับอ่ะถัดมาทางฝั่งนี้นะครับก็จะทำเป็นเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครัวเล็กๆนะครับแต่ว่าจะไม่ได้มีโซนซักล้างหรือว่าโซนโซนอ่างล้างจานนะครับผม มีไมโครเวฟให้แล้วก็ตู้เย็นเป็นแบบสองประตูด้านบนก็จะมีตู้เก็บของให้ โซฟาตัวนี้เพิ่งซื้อใหม่เลยนะครับเปลี่ยนใหม่เพื่อให้สีมันเข้ากับตัวเฟอร์นิเจอร์ ในห้องเลย ที่นอนเป็นไซส์ห้าฟุต built-in หัวเตียงแล้วก็มีตัว ชั้นวางของข้างเตียงทั้งสองด้านเลยพร้อมกับเดินระบบไฟนะครับเดินระบบไฟให้มีปลั๊กทั้งสองด้านอย่างนี้เลย สวยมากๆเลยครับแล้วก็แอร์เนี่ยเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเนี่ยเป็นแอร์อย่างนี้เลยแอร์ตัวใหญ่ฝั่งฟากของ Carrier Inverter นะครับผม ห้อง ค่อนข้างใหม่แล้วก็สวยมาก wallpaper เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดโซฟาเพิ่งซื้อใหม่นะครับแล้วก็แอร์ใหม่ด้วยไม่กินไฟแน่นอนครับตัวระเบียงเนี่ยก็จะมี โซนที่นั่งนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมีโซนที่นั่งให้นั่งเล่นพักผ่อนได้พร้อมกับเราติดตะข่ายกันนกไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับวิวด้านหลังโครงการเนี่ยก็จะเป็นวิวโปร่งก็จะไม่มีอะไรมาบังวิว ห้องเนี่ยจะอยู่ระเบียงห้องนะครับจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจะโดนแดด แดดเช้าจะมาฝั่งขวามือแบบเฉียงๆครับผม คอนโดฌ็อง เซลิเซ่ศรีสมานนะครับอาคาร A ชั้นสองขนาดห้องสามสิบสี่ตารางเมตรนะครับผมเป็นห้อง type studio ให้ครบหมดตามนี้เลยปล่อยเช่าเพียงเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริงสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมขอบคุณมากๆสวัสดีครับผม